โอเคครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปะทูครับตอนงาน Easyman ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมารีวิวเจ้าโหมดใหม่นะครับผมนะมา นี่ครับก็เป็นโหมดศูนย์กลางนะครับผมในการฝึกฝนนะครับซึ่งโหมดเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มพลังนะครับผมนะบอกเลยว่าเพิ่มพลังทีมได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโหมดที่จะมาผ่านทองของเราเลยนะครับผมสำหรับโหมดนี้ฮะโอเคครับผมก่อนเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมจะพาทุกคนนะมา อัพกันสดๆเลยนะครับผมในส่วนของศูนย์กลางฝึกฝนนะครับผมเราก็จะมาอธิบายแต่ละอย่างด้วยนะครับว่ามันต้องทำยังไงเล่นยังไงบ้างนะครับผมในสำหรับโหมดใหม่นี้นะครับวันนี้นะครับผมพลังเริ่มต้นที่ 13,590,000 นะครับผมจะ ลองดูนะครับว่าผมจะดันพลังตัวศูนย์กลางฝึกฝนเนี่ยถึง 14 ล้านหรือเปล่า
A few moments later.
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของ อันแรกกันก่อนเลยนะครับผมอันที่สำคัญที่สุดครับคือการฝึกสมาชิกนะครับตรงกลางเนี่ยรูปโลกตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ในส่วนของฝึกสมาชิกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมนะเราจะ กดเข้ามาตรงกลางตรงนี้นะครับผมสังเกตดูว่าการเลือกหัวหน้าทีมเนี่ยนะครับง่ายๆเลยครับหลักการนี้ก็คือเราจะเลือกหัวหน้ากลุ่มนะครับทั้งหมด8ตัวนะครับหรือว่า8คนนะครับโดย8คนที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะเฉลี่ยนะครับเลเวลออกมาด้านซ้ายมือนะครับถ้าเรายิ่งเอาตัวละครนะครับที่มีเลเวลเยอะที่สุดใน ID เนี่ยทั้งหมด8ตัวเท่าไหร่นะครับผมไอ้ค่าซ้ายมือเนี่ยระดับการฝึกเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มเลเวลได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งไอ้เลเวล97 ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ยนะครับมันจะทำให้ คนที่เป็นลูกศิษย์นะครับผมนะโดยเปิดสล็อตตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะโดยเปิดสล็อตตรงนี้นะครับผมเราสามารถเลือกตัวละครนะครับผม1ตัวหรือว่าหลายๆตัวตามสล็อตที่เรามีเลยนะครับผมตัวละครทุกตัวนะครับที่เข้ามาอยู่ในนี้นะครับผมนะเราก็จะได้เลเวลฟรีๆเลยครับตามเลเวลด้านซ้ายมือครับเลเวลของผมคือ97นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสังเกตดูฮะตัวละครที่มาอยู่ในสล็อตนะครับจะเวล97หมดทุกตัวเลยแล้วก็จะขึ้นกรอบแดงนะครับคือจริงๆไอ้กรอบแดงเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะขึ้นได้นะครับมันอิงจากเลเวลด้านซ้ายมือนะครับผมซึ่งถ้าใครจะขึ้นกรอบแดงเนี่ยเลเวลขั้นต่ำเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ 95 นะครับท่านผู้ชมครับถึงจะขึ้นกรอบแดงนะครับหมายความว่าการที่เราเอาตัวละครอะไรก็ตามนะครับใน ID เราทุกตัวนะครับผมมาใส่ในนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเสียทรัพยากรในการดันมันขึ้นกรอบแดงนั่นเองนะครับผมแต่ว่า status ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยเราจะได้เป็นกรอบแดงเลยเหมือนตัวละครนั้นกรอบแดงจริงๆเลยนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเป็น โหมดนะครับที่ประหยัดในการฟาร์มทรัพยากรมากๆเลยนะครับผมเทคนิคการฟาร์มของโหมดนี้นะครับผมเราก็แค่นี่ฮะดันตัวละครครับอะไรก็ได้8ตัวเป็น8ตัวหลักของเรานะครับเพื่อที่จะเป็นหัวหน้าทีมนะฮะทำให้เลเวลมากที่สุดทั้ง8ตัวนะครับผมและที่เหลือเนี่ยจะได้การเฉลี่ยเลเวลนะครับผมนะมาใช้งานแบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้ผมก็มี plan ที่จะดันตัวละครอย่างแฟลตประกายแสงนะครับผมอย่างซอมบี้แมนแล้วก็อย่างแทงอย่างปู่แฟงเนี่ยนะครับผมขึ้นเลเวล100นะครับถ้าเลเวล100ทั้ง8ตัวหมายความว่าตัวละครที่เป็นลูกศิษย์ของเราทุกตัวในสล็อตนี้นะครับจะเลเวล100หมดเลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าประหยัดมากๆเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะอะตอมิกของผมเนี่ยจริงๆไม่ได้ปั้นเลยนะครับผมอันนี้เป็นกรอบแดงแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็สังเกตดูว่า นี่ฮะอะตอมิกนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าจริงๆกรอบอะไรครับจริงๆอะตอมิกผมเนี่ยกรอบม่วงเองนะครับผมเวล41นะครับแต่การที่มาเป็นลูกศิษย์ในระบบนี้นะทำให้เราสามารถขึ้นกรอบแดงได้ตามเลเวลเฉลี่ยด้านซ้ายมือนั่นเองครับท่านผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าฟินนะครับฟินจัดๆเลยนะครับซึ่งในส่วนของตัวละครของผมเนี่ยก็จะกรอบแดงเรียงหมดเลยนะครับที่เป็นลูกศิษย์เลยนะที่สังเกตดูครับ
ああ、期待してるぜ。俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกพลัง 940,000 นะครับผมโดยไม่ได้ใส่ของอะไรเลยนะท่านผู้ชมครับโอ้โหดูนะพลังโจมตี 150,000ครับเลือด 900,000 ครับคือเหมือนเป็นกรอบแดงจริงๆเลยครับนะแบบไม่ได้ใส่ของนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโหมดนี้ฟินมากๆเลยครับดีต่อใจมากๆเลยนะแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์มากๆเวลาที่ตัวละครใหม่ๆแต่ละเดือนเข้ามานะครับเราก็จะได้ไม่ต้องเสียทรัพยากรหรือเสีย
俺は強者しか認めねえ。
energy ในการปั้นตรงนั้นเยอะแล้วนะครับผมเราปั้นแค่8ตัวหลักของเราให้เลเวลมากที่สุดก็พอนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหฟินมากๆเลยครับตรงนี้ โอเคนะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นผจญภัยการฝึกนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรานะครับผมจะสามารถมาตะลุยด่านนะครับผมคล้ายๆกับไอตัวของที่เราตะลุยด่านแต่ละสายนะครับผมของฝึกทักษะนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตะลุยด่านทั้งหมด4สายนะครับผมในเกมที่เรามีนั่นคือสายต่อสู้นะครับสายฝึกอาวุธนะครับสายฝึกฝนพลังนะครับแล้วก็ฝึกฝน skill นะครับซึ่งแต่ละสายเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครนะครับแต่ละสายนั้นนะครับในการที่จะตะลุยผ่านด่านนะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแต่ละสายนะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้กดออกสู้ทั้งหมดนะครับผมตรงนี้นะเพื่อที่จะ คัดตัวละครนะครับที่โหดที่สุดในบรรดา6ตัวในตัวของเราเนี่ยเอามาใช้นะครับผมจะได้ ไม่พลาดนะครับผมตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมนั่นก็คือในส่วนของสายพลังนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการตะลุยด่านของสายพลังนะครับหรือว่าสายพลังจิตนั่นเองนะครับผมง่ายๆก็เลยจัดกดออกต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะคัด6ตัวละครเก่งๆมาใช้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะฮะ โอเคในส่วนของสายอาวุธกับสาย ฝึก skill เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับผมนะต่อมานะครับผมนะในการที่เราจะลงผจญภัยการฝึกเนี่ยมันจะได้อะไรตอบแทนบ้างนะครับผมจะพามาบอกทุกคนนะเดี๋ยวผมลองกดท้าสู้ให้ดูนะครับ เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนนั่นก็คือตัวของจุดฝึกนะครับผมหรือว่าไอตัวแผ่นคล้ายๆกับคริสตัลตรงนี้นะครับเราจะได้มาเพื่อที่จะอัพพลังต่อไปนะครับผมแล้วเราก็จะได้ในส่วนของคู่มือฝึก skill ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการฝึกต่อสู้1ชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือการ์ดการกดนั่นเองนะครับผมถ้าเรามี1การ์ดเนี่ยเราก็สามารถฟาร์มของได้ภายใน1ชั่วโมงแบบรวดลัดนะครับผมนะแบบไม่ต้องรอ1ชั่วโมงนะครับซึ่งในส่วนของการฝึกฝนต่อสู้เนี่ยยิ่งจำนวนด่านมากขึ้นนะครับผมเราจะยิ่งได้ drop item มากขึ้นตามจำนวนความยากของด่านนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน39นะครับท่านผู้ชมครับผมตะลุยด่านมาถึง39แล้วไอ้ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะเนี่ยฮะก็สังเกตดูว่า1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้การ์ดต่อสู้เนี่ย drop 82 อันนะครับแล้วก็มีตรงนี้สมุดอีก993 อันต่อ1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็มีทอง drop ด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับผมโดยคุณไม่ต้องเข้าเกมนะครับผมนะตรงนี้มันก็จะมีกล่องนะครับผมในการฟาร์มมารับเรื่อยๆนั่นเองนะครับหมายความว่ายิ่งคุณผ่านด่านได้มากเท่าไหร่นะครับผมก็ยิ่งดีเท่านั้นเพราะว่าการ์ดที่ฟาร์มมาต่อ1ชั่วโมงเนี่ยจะ drop มากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะ ซึ่งการ์ดตรงนี้ครับก็มีต้องบอกว่าจำเป็นมากนะครับในการที่เราจะไปอัพ skill ต่อนั่นเองนะครับ โอเคครับต่อมาเลยนะครับผมนะไปที่ด้านขวามือเลยนะครับผมด้านขวามือเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเพิ่มพลังกับทีมเรา เยอะ มากๆเลยนะครับผมนะเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะเป็นการที่เราจะเอาไอตัวคริสตัลนะครับที่ drop ได้จาก map ที่เราฟาร์มมาด้านซ้ายมือนะครับที่ผม ก่อนหน้านี้ผมพาไปดูนะครับเนี่ย5ครั้งนะครับแล้วก็ตามไปด้วยการ์ดฝึกต่อสู้นะครับที่เราฟาร์มมาได้เนี่ยนะครับผมนะที่มัน drop เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนะครับเอามาอัพพลังตรงนี้ต่อนั่นเองนะครับซึ่งเพิ่มการเพิ่มหนึ่งเพิ่มคุณสมบัติเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับผมว่าการเพิ่ม1ขั้นเนี่ยนะครับผมมันจะมี พลังโจมตีป้องกัน HP หรือว่า base stat เนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าเราอัพไปทั้งหมดถึง5ช่องแล้วนะครับผมในการเลื่อนขั้นนะครับผมเห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะมีเขียนว่าขั้นที่5นะครับอันนี้ขั้น0ขั้น0เนี่ยผมยังไม่ได้อัพนะครับสามารถปลดล็อกนะครับผมความไวของตัวละครสายนั้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่านี้มีทั้งหมด4สายนะครับสายต่อสู้พลังแล้วก็อุปกรณ์กับในส่วนของสายเทคนิคนะครับตรงนี้เราก็สามารถปลด speed นะครับผมทุกตัวที่เป็นสายต่อสู้นะครับพลังความเร็วเพิ่มขึ้นมาแบบโอ้โหบอกเลยว่าโหดจัดๆเลยนะครับอันนี้นะครับมีกับไม่มีที่ต่างกันมากเลยนะท่านผู้ชมครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาแบบฟรีๆแบบไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรเลยครับผมนะก็เพิ่มหมดทุกตัวทั้ง ID เลยท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูว่าไอ้ส่วนสายพลังผมก็อัพมาแล้วนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นโจมตีป้องกัน HP นะครับซึ่งในการอัพ ต้องบอกว่าในการอัพตรงนี้นะครับคริสตัลเนี่ยฮะในการอัพขึ้น 1 ขั้นเนี่ยนะครับผมเราจะได้คริสตัลรูหรือรูบิกตัวเนี้ยฟรี 1 อันด้วยนะครับเพื่อที่จะไปอัพ skill ต่อด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับก็แค่กดตรงนี้นะฮะแล้วก็กดนี้ครับผจญภัยการต่อสู้ก็ไปเลยครับตาม auto ไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะมีการฝึกฝนพลัง 1 ชั่วโมงที่ผมบอกไปว่าได้จากการไต่ rank ด่านนะครับผมเราก็จะได้กดฟรีๆใช่ไหมฮะเราก็อันนี้ก็เหมือนกับว่า 1 ใบเนี่ยก็จะได้ 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้มี 9 ชั่วโมงนะครับผมเท่ากับว่าเราก็จะสามารถได้การ์ดพลังตัวนี้ 729 ใบนะครับผมนะตามที่จำนวนด่านที่เราไปได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ดันบานที่มีดันมาเท่าที่มีนะคือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะท่านผู้ชมครับแต่ต่อไปผมก็จะไปฝึกสายเทคนิคแล้วก็ฝึกสายอาวุธต่อด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วเรามาดูอีกหนึ่งอันนะครับที่จะสามารถเพิ่มพลังทีมเราได้นะครับท่านผู้ชมครับในการฝึก skill ครับอันนี้ฮะจะเป็นอะไรที่เพิ่มพลังเราค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับซึ่งไอ้สมุดเนี้ยนะครับมันก็หาได้จากการผจญไฟการฝึกนั่นเองหรือว่าการฟาร์มในส่วนของระบบตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็นะฮะเหมือนเดิมเลยครับกดไปสู่ครับง่ายๆนะครับตรงนี้ นะฮะสำคัญมากเลยนะครับในการที่จะอัพเลเวล skill ครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดองเงินใช้พอสมควรเลยนะครับผมบอกเลยว่ามีเงินเท่าไหร่ใส่ให้หมดเหมือนกันนะครับนอกจากการที่เราจะอัพเลเวล skill ตรงนี้นะครับผมเนี่ยมาอัพเลเวล skill ตรงนี้นะครับเรายังสามารถมีการอัปเกรดด้านซ้ายมือด้วยนั่นเองนะครับผมโดยใช้สมุดสีม่วงนี้ในการอัปเกรดนะครับท่านผู้ชมมันก็จะบอกเลยว่าเงื่อนไขในการอัพเลเวลนะครับของ skill นะฮะมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับอะไรเท่าไหร่ไหมฮะเลเวลบรรลุถึง 50 51 กับ 50 นะครับผมตรงนี้ผมก็อัพมารวมๆกันเนี่ยรวมๆกันประมาณเลเวลขั้นที่ 51 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะถ้าผมอัพไปอีก 1 อันก็ขึ้นไป 52 เห็นไหมฮะนะครับซึ่งตอนนี้มันจะมีแต่ละขั้นจะบอกอยู่ว่าต้องอัพถึงขั้นเท่าไหร่อ่ะผมลองอัพดูว่าอันเนี้ยเพิ่ม stat เยอะมากครับ โอ้โหอัพขั้นเดียวเพิ่มมา 2,800 บอกเลยว่านี่ฮะคุ้มมากเลยนะครับตรงนี้ต้องขึ้นนะครับผมซึ่งไอ้ skill ตรงนี้นะครับมันจะไปบวกความสามารถของตัวละครทุกตัวใน
ああ、期待してるぜ。
ID เราเห็นไหมฮะ skill ผมก็จะขึ้นเป็นกรอบฟ้าแล้วนะครับผมในส่วนของการโจมตีปกตินะครับผมนะกรอบฟ้าหมดแล้วนะครับทุกคนทุกตัวละครเลยนะครับส่วน Ultimate Skill ก็ยังเป็นกรอบเขียวบวก2อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องไปอัพเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยกรอบเขียวบวก 2 อยู่
化け物級のヒーローと戦えるの。聞かれなかったからさあ、俺のせいに刺激を 与えてくれ。そのために来たんだ。聞かれなかったから。
โอเคนะครับผมในส่วนของการอัพพลังนะครับผมสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนการอัพพลังเนี่ยเราสามารถอัพได้ทั้งหมด2ที่นะครับที่แรกนะครับเรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ฝึกฝน skill นะครับผมแล้วก็กดอัพตรงนี้เลยครับด้านตรงกลางนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายอัปเกรดตรงนี้นะครับต่อมาแล้วก็ไปทางด้านขวามือก็เป็นฝึกตรงนี้นะฮะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยนะครับแล้วในส่วนของ4จุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดตรงกลางอีกนะครับเป็นศูนย์เทคนิคนะครับตรงนี้ครับก็ต้องใช้รูบิกในการปลดล็อกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโดยแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีรูบิกต้องมันจะมีจำนวนรูบิกที่ใช้บอกนะครับผมบอกเลยว่ารูบิกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเราควรที่จะผ่านด่านแล้วก็อัพเนี่ยฮะอัพขั้นตรงนี้ให้มันได้รูบิกมาฟรีๆแล้วก็มากดอัพในส่วนของศูนย์เทคนิคตรงกลางต่อนะครับตรงนี้ สังเกตดูว่าผมก็สามารถ เพิ่มพลังโจมตีได้แล้วนะครับ ตรงนี้ปลดล็อก skill โบนัสต่อสู้ทั้งทีมบวก 5% ครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็น HP แล้วก็โอ้โหเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มการอัพยาวๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ และในที่สุดนะครับผมก็พลัง 14 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่า ศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ เป็นระบบใหม่นะฮะที่ฟินมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับในการที่จะดันพลัง base stat ตัวละครนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับผมที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโหดขึ้นมากเลยนะครับก็บอกว่านี่แค่วันแรกเท่านั้นนะครับในการที่เล่น ในส่วนของผจญภัยการฝึกฝนนะครับผมตรงนี้นะฮะยังมีอีกหลายวันนะครับในการที่เราจะฟาร์มมาดูฮะนี่ฮะ1ชั่วโมงผมก็จะ drop เนี่ยตามที่ด้านซ้ายมือบอกเลยนะครับโหรับกันกระจุยมันจริงๆครับในการดันพลังขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งโหมดที่ต้องบอกเลยว่า ฟินจริงๆนะครับก็คือการที่เราเลือกหัวหน้าทั้งหมด8คนนะครับแล้วก็ ใครครับลูกน้องไหนที่อยู่ในสล็อตเนี่ยก็จะสามารถ กรอบแดงได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งในการเป็นแท่ง Top Master นะครับผมนะโอ้โหเนี่ยครับก็เป็นพลัง90เวล97กรอบแดงแบบงงๆ <laughs> โอ้เป็นโหมดที่แบบว่าแจ่มแมวมากๆเลยนะครับไม่ต้องเสียทรัพยากรในการปั้นแล้วท่านผู้ชม โอ้โหฟินนะครับท่านผู้ชมครับดูฮะเลือดเกือบล้านนะครับแทบไม่ได้ใส่ของเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะในที่สุดก็พลัง 14 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมดันมาจากประมาณ 13 ล้านกว่าๆนะครับเนี่ยก็เป็น 14 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแหมชอบจริงครับโหมดนี้ โอเคนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมมีคำถามอะไรสามารถถามใต้ description ได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ